Feed your addiction. Feed your addiction.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar กันอีกครั้งนะวันนี้ผมเพลงนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โชว์รูม Pagani แล้วนะฮะที่โตเกียวนั่นเองนะครับ นี่คือ Pagani Tokyo แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้สุดจริงๆ เพราะว่ามี 2 คันที่เด็ดมากๆอยู่ข้างหลังผมครับ นี่คือ Huayra Coupe นะฮะและนั่นคือ Huayra BC ครับ เดี๋ยวผมจะลง detail แต่ละคันพาเพื่อนๆดูกันเลยนะครับว่าแต่ละคันสุดขนาดไหนครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากคันข้างหลังผมก่อนนะฮะตัวนี้ก็คือ Huayra Coupe นั่นเองนะฮะเดี๋ยวพลิกกล้องกันนิดนึงครับ นี่คือ Pagani Huayra Generation แรกนะครับซึ่งก็คือ Huayra Coupe ซึ่ง Huayra Coupe เนี่ยมีการผลิตเพียงแค่ 100 คันทั่วโลกนะฮะซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Pagani ที่ต่อจาก Pagani Zonda ก่อนหน้าเนี่ยจริงๆ Horacio ผลิตรุ่นแรกสุดก็คือ Zonda นะฮะจะเป็นในส่วนของพวก Zonda C12S ประมาณช่วงนั้น ซึ่งคันแรกในโลกเนี่ยตัว Pagani Zonda ไม่ใช่ Huayra นะฮะแต่ Zonda เนี่ยคนแรกที่ซื้อจาก Horacio Pagani ซึ่งเป็น CEO แล้วก็เป็น founder ของ Pagani เนี่ยก็คือเบนนี่ไคโอลาเบนนี่ไคโอลาเนี่ยซื้อคันแรกเลยเป็นเพื่อนสนิทของ Horacio Pagani นะครับนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้มีชื่อของ BC อยู่ด้านหลังนะฮะซึ่ง BC คันด้านหลังนั่นก็คือเบนนี่ไคโอลานะฮะ B ย่อมาจากเบนนี่แล้วก็ C ย่อมาจากไคโอลานั่นเองโอเคแต่กลับมาดูคันนี้กันต่อนะฮะก็คือ Pagani Huayra ตัว Coupe นะฮะคันนี้ไม่ใช่ตัว Coupe ธรรมดานะฮะเพราะว่าคันนี้ใส่ Tempesta Package มารอบคันเลยนะฮะวิธีการดูว่า Tempesta Package เป็นไงนะครับก็ต้องดูตรง นี่นะฮะ front splitter ตรงนี้นะฮะแล้วก็ front bumper เนี่ยตรงนี้จะมีการอัปเกรดใหม่หมดเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆนี่จะเห็นชัดเจนว่ามันจะยื่นกว่าตัวปกตินะฮะถ้าเป็นตัว Huayra Coupe ปกติไม่ใส่ Tempesta Package ก็คือ front bumper ตรงนี้กับ front splitter ตรงนี้ก็จะล่นเข้าไปใกล้ตัวรถมากขึ้นแต่อันนี้ยื่นออกมานะฮะเพิ่มความดุดันขึ้นมาแล้วก็เหมือนเป็น aero part ที่ช่วยให้รถเนี่ยสามารถวิ่งได้ดีขึ้นไปอีกนะฮะก็เรียกว่าคันนี้มีการอัปเกรดแบบจัดเต็มจริงๆนะฮะแล้วก็มาดูถัดไปนะครับตรงนี้สามารถเป็น Active Aero นะฮะสามารถ flip ขึ้น flip ลงได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าจังหวะคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรืออะไรก็ตามนะฮะและตรงนี้ทำโดยคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยเป็น Naked Carbon Fiber ซึ่งทุกคนเห็นชัดเจนเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะและนี่ตรงตาตรงนี้ครับเป็นเอกลักษณ์ของยี่ห้อ Pagani จริงๆนะครับเพราะว่า Pagani เนี่ยตั้งแต่รุ่น Zonda ละก็จะเป็นไฟมีทั้งหมด 2 ดวงทางด้านนี้ แล้วก็อีก 2 ดวงทางด้านนั้น รวมทั้งหมดเป็น 4 ดวงนะครับนี่คือเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนเลยนะครับว่าไม่มีรถยี่ห้อไหนในโลกที่ทำเหมือนอย่างนี้นะฮะ สิ่งถัดไปที่ผมอยากให้ดูครับ โลโก้สัญลักษณ์เขียนว่า Pagani แล้วก็ Automobili Modena ซึ่งเป็นเมืองที่เขาผลิต Pagani นี่เองนะฮะ HP ตรงนี้นะฮะหลายๆคนลองมองดูนะฮะ HP ตรงนี้ย่อมาจาก Horacio Pagani นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นชื่อย่อของ CEO และ Founder ของบริษัท Pagani นั่นเองนะฮะ ผมก็ได้มีโอกาสไปเจอและพูดคุยกับ Horacio Pagani ตอนไปเมืองกรีนิชนะฮะ ตอนนั้นบอกได้เลยว่าดีใจมากๆเลยนะฮะที่ได้เจอตัวเป็นๆเลยนะครับ แล้วมาดูถัดไปครับตรงนี้ฮะล้อนี้จะเป็น center lock เลยนะฮะ และคันนี้เนื่องจากว่าอัปเกรดเป็น Tempesta Package แล้วเนี่ยล้อก็จะเป็นซี่ที่ถี่ขึ้นแล้วก็ลายสวยขึ้นมากๆเลยนะฮะ ล้อ Center Lock นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของพวก hypercar เลยนะครับ ที่มีน็อตตัวเดียวที่ล็อกไว้ เพื่อสะดวกในการที่จะถอดล้ออะไรอย่างเงี้ยครับเวลาลง track ก็ไม่เสียเวลานะครับ ถัดไปมาดูตรงนี้ครับ นี่คือเบรกคาร์บอนเซรามิกดูจากร่องรอยแล้ว แสดงว่าน่าจะขับมาพอสมควรเลยนะฮะคือเบรกคาร์บอนเซรามิกเนี่ยจะทำให้สามารถเบรกรถได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ มาดูจุดที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจที่สุดของคันนี้จุดหนึ่งเลยนะฮะก็คือก้านกระจกตรงนี้นะฮะก้านกระจกตรงนี้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะฮะ ดูรายละเอียดนะครับลายคาร์บอนไฟเบอร์ของ Pagani เนี่ยจะเป็นลายที่ละเอียดกว่าแบรนด์อื่นๆมากๆนะครับจะสานแบบเป็นเส้นใยแบบละเอียดถี่ยิบเลยนะครับและตรงนี้นะฮะ กระจกตรงนี้ได้รับ inspiration จากดวงตาของผู้หญิงนั่นเองนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับตรงคานตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนเปลือยเลยนะครับเป็น naked carbon ซึ่งผมคิดว่านะ body ของคันนี้เนี่ยของ Pagani Huayra Coupe ตัวนี้น่าจะเป็นคาร์บอนทั้งลำแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็น expose carbon ทุกจุดแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจ 100%แล้วก็มาดูกันต่อนะครับตรงด้านข้างนี้ก็มีการเขียนโลโก้ Pagani ชัดเจนเลยนะครับคือรถคันนี้ตรงไหนที่ใส่โลโก้ Pagani ได้ก็ใส่จัดเต็มตรงนี้นะฮะ ตรงล้อตรงนี้ก็มีนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะฮะ ตรงคาลิปเปอร์เบรกคาลิปเปอร์เขียน Pagani ชัดเจนนะฮะโอเคต่อไปแล้วก็ นี่ผมอยากจะพูดตรงนี้ฮะ Pagani Raduno คืออะไรก็คือเหมือนกับเป็นแรลลี่ของทาง Pagani ที่ขับไปทั่วโลกเลยนะครับผมก็เคยไปเจอกลุ่มนี้ขับกันมา Monterey Car Week กับภาพ PB Supercar ตอนนั้นโอ้โหมากันแบบประมาณ 15 คันได้นะฮะซึ่งอันนี้เขาจะขับเป็นทั่วโลกมาที่โตเกียวก็มีนะฮะไปที่อิตาลีบ้างไปที่อเมริกาบ้างไปเรียกว่าหลายประเทศจริงๆนะครับเขาจะขับมาเป็นกลุ่มนี้ก็คือชื่อกลุ่มแรลลี่ของเขาก็คือ Pagani Raduno นั่นเองนะฮะ แล้วต่อไปมาดูในส่วนเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตรงนี้ก็คือใช้เครื่อง V12 นะฮะของทาง Mercedes AMG นั่นเองนะฮะ เครื่องนี้จะเป็น Twin Turbo Charge นะครับ แล้วก็ให้แรงม้าได้ถึง 720 แรงม้าด้วยกันนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากๆ แล้วก็บอกได้เลยว่าเสียงเวลาจังหวะเทอร์โบเข้ามานะโอ้โห เพราะน่าดูเลยนะครับ ห้องเครื่องก็จะโชว์ประมาณนี้ก็โชว์ไม่ถึงกับเยอะมากนะ ถ้าเปิดออกมาทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเป็น Transformer เนี่ยก็ด้านหน้าเนี่ยจะ flip ขึ้นอย่างนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะดันขึ้นอย่างนี้บอกได้เลยว่าหล่อมาก และประตูคันนี้เป็นประตูที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นประตู gull wing door นะฮะ คล้ายๆกับพวกเบนซ์รุ่น SLS AMG หรือว่าตัวของ 300 SL Gullwing นะฮะ เปิดก็จะเปิดขึ้นมาเป็น gull wing เลยนะฮะ บอกได้เลยว่าคันนี้อลังการมากๆ วิธีการเปิดประตูจะไม่เหมือนกับตัว Zonda เพราะ Zonda เนี่ยประตูจะเปิดแบบปกติ แต่พอ Huayra พัฒนาขึ้นมาปุ๊บเปิด gull wing เลย หล่อมากๆ สุดยอดจริงๆนะฮะ และตรงนี้นะครับ วิธีการเปิดด้านหลังเนี่ยจะต้อง ดึงไอ้นี่ออกเช่นกันนะฮะ คือเป็นตัวหนังนี่คือหนังแท้เลยนะครับ เป็นหนังที่ช่วยยึดไว้จุดหนึ่งนะฮะ แต่จริง ๆ แล้วต่อให้ไม่มีหนังตัวนี้มันก็ยึดอยู่แล้วนะครับ แต่มันทำให้คันนี้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะฮะ และจริงๆที่เก็บของเนี่ยจะอยู่ในบริเวณประมาณนี้ซ่อนอยู่ด้านหลัง ซึ่งเราจะมองไม่เห็นจนกระทั่งเราเปิดฝากระโปรงหลังทั้งหมดนะฮะ ถึงจะสามารถเห็นที่เก็บของเล็ก ๆ ตรงนี้ได้นะครับผม เรียกว่าสามารถใส่กระเป๋าได้ค่อนข้างใบใหญ่นะฮะ ซึ่งปกติเขาก็จะให้กระเป๋าประมาณนี้นะฮะ นี่กระเป๋าของ Pagani นี่ก็คือจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะฮะ ดูนะครับว่าพิเศษขนาดไหนครับ ขนาดกระเป๋าที่ให้คุณนะครับ ยังต้องเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะฮะ และตรงนี้ก็จะเป็นหนังที่ให้เลือกสีนะครับว่าถ้าต้องการจะเลือกสีต้องการสเปคอะไรนี้ก็เขาให้ดูเลยว่าจะเป็นประมาณนี้ นี่ขนาดตู้ตรงนี้ยังทำด้วยคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะฮะ และที่พิเศษกว่านั้นนะครับ นี่ครับ โต๊ะตรงนี้นะฮะคาร์บอนไฟเบอร์อีกเช่นกันนะครับ ดูนะฮะโต๊ะที่ลูกค้าจะมานั่ง โอ้โห ยังทำโดยคาร์บอนไฟเบอร์เลยครับ และแฝงด้วยโลโก้ของ Pagani ตรงนี้เช่นกันนะฮะ บอกได้เลยว่าที่นี่ใส่ใจละเอียดทุกอย่างจริงๆนะฮะ ความน่าสนใจของโชว์รูมนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าพื้นหินอ่อนนะครับ แต่นี่ครับ ขนาดตรงพื้นยังมีคาร์บอนไฟเบอร์อย่างนี้เลยนะ นี่คาร์บอนไฟเบอร์ของแท้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่หนึ่งอันนะ อันนี้ด้วยครับ เรียกว่าทุกจุดเลยนะฮะ ไอ้จุดที่เป็นสี่เหลี่ยมดำๆนั่นคือคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะฮะ เรียกว่าสุดยอดจริงๆครับ เขาใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างจริงๆนะฮะว่าคาร์บอนไฟเบอร์ต้องจัดเต็มสำหรับแบรนด์นี้ Pagani นั่นเองครับ ถัดไปที่น่าสนใจมาก ๆ คือทุกคันนะฮะ ตรงบริเวณประมาณตรงนี้จะมีลายเซ็นของ Horacio Pagani ซึ่งก็คือ CEO และ Founder ของบริษัท Pagani ที่ยังคงมีชีวิตอยู่จนปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าเขานี่เป็นระดับตำนานจริง ๆ นะฮะ คือสามารถสร้างรถดีไซน์รถระดับนี้ออกมาได้ แล้วก็มีลายเซ็นอย่างนี้ประดับไว้ทุกคันครับ แล้วหลาย ๆ คนนะฮะก็ชอบที่จะให้ Horacio Pagani เนี่ยมาเซ็นเครื่องทางด้านหลัง บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สุดจริง ๆ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า Pagani Huayra ตัว Tempesta Package กันนะครับ ว่าข้างในอลังการขนาดไหนผมบอกได้เลยนะครับว่านี่คือ Interior Design ที่ดีที่สุดในโลกครับ นี่ฮะ ชัดเจนเลยนะครับพวงมาลัยนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์กับหนังนะฮะส่วนใหญ่ขนาดคอพวงมาลัยตรงนี้ยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลยนะครับและมีอลูมิเนียมตรงนี้เล็กน้อยนะฮะ ก็โลโก้ Pagani ก็จะแปะตรงกลางตรงนี้นะครับ ทุกอย่างคือดีไซน์แบบเรียกว่าล้ำมากๆนาฬิกา คือผมจะบอกอย่างหนึ่งความพิเศษของอันนี้นะฮะก็คือว่าตรงหน้าปัดทั้งหมดนะฮะ มูลค่าสูงมากๆเพราะทำโดย Patek Philippe เลยนะฮะแบรนด์นาฬิกาที่ดังก้องโลกมากๆเลยนะครับ และตรงข้างหลังนี่ก็คือเห็นชัดเจนว่าจะเป็นลักษณะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดของแท้เลยนะฮะ โอ้โห สวยมากๆจริงๆนะครับ และตรงนี้นะฮะก็เป็นหุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะฮะ ตรงวางที่พาดแขนวางแขนนี่ก็คือแล้วก็มีตรงเบรกมือนี่ก็ยังเป็นแนวคลาสสิกอยู่ก็คือจะเป็นทำโดยอลูมิเนียมแล้วก็ไม่ใช่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับในส่วนของคันเกียร์ตรงนี้เอาไว้ shift เกียร์ขึ้น shift เกียร์ลงนะฮะก็บวกเนี่ยก็คือดันลงแล้วก็ถ้าจะลบเนี่ยก็คือลดเกียร์เนี่ยก็จะดันขึ้นนะฮะซึ่งสามารถเลือก2 option ได้ก็คือจะเปลี่ยนเกียร์ด้วยคันเกียร์ตรงนั้นหรือว่าจะใช้ paddle shifter ตรงนี้ก็ได้ซึ่งด้านซ้ายก็คือ down นั่นเองด้านขวาก็คือ up เหมือนกับรถทั่วไปปกตินะครับที่ผมว่าเจ๋งที่สุดก็คือเรื่องนี้แหละฮะว่าตรงหน้าปัดเนี่ยทำโดย Patek Philippe ซึ่งผมบอกได้เลยไม่มีแบรนด์ไหนที่กล้าเอา Patek Philippe มาทำระดับนี้นะครับคือทำของที่แบบแพงสุดขีดเลยนะและตรงด้านข้างตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะตรงด้านล่างเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนแล้วว่ากาบด้านข้างเนี่ย โชว์หมดเลยว่าเป็น naked carbon นะครับและตรงนี้นะฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเป็นที่ใส่ seat belt หรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่เป็นที่สำหรับปรับ seat นะฮะ ปรับที่นั่งให้ขึ้นกับลงนะฮะแล้วก็เบาะนี่ก็จะหุ้มหนังหมดเลยทั้งคันเลยนะฮะตรงนี้ หนังนี่ก็คือสุดๆครับ มีท่านหนึ่งนะฮะก็คือ Manny Khoshbin เนี่ยก็คือสเปค Pagani Huayra คันเดียวในโลกก็คือเป็น Hermes Edition อันนั้นก็คือใช้หนัง Hermes อะไรทุกอย่างรอบคันเลยนะฮะ เป็นอะไรที่อลังการมากๆดีไซน์ภายในนี่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีรถไหนที่สามารถออกแบบได้สวยขนาดนี้อีกแล้วนะครับทั้งภายนอกและภายใน นี่ตรงนี้ก็แฝงด้วยโลโก้ Pagani อีกรอบนะฮะและตรงข้างหลังนี่ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนะฮะแล้วก็มีโลโก้ Pagani อยู่อีกนะฮะ โอ้โหดูแต่ละจุดนะครับแล้วก็มีหน้าจอสกรีนแล้วก็ช่องแอร์นี่ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์กับอลูมิเนียมอีกเช่นกันนะฮะ ส่วนด้านนู้นนะครับก็จะมีโลโก้ Huayra แปะอยู่ตรง Glove Box นะครับ Glove Box ก็จะมีทำโดยคาร์บอนไฟเบอร์เรียกว่าทุกจุดของคันนี้นี่อลังการมากอันนี้ดูประตูนะครับประตูนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะฮะเรียกว่าข้างในนี้อลังการสุดๆครับ Rear bumper ตรงนี้นะฮะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะฮะสังเกตดูนะครับเรียกว่าอลังการจริงๆนะฮะ แล้วก็ rear diffuser ตรงนี้ก็อัดแพ็กเกจเต็มนะครับของทาง Tempesta นั่นเอง Tempesta ก็เปรียบเสมือนเป็นเหมือนชุดแต่งแล้วกัน มองอย่างนี้เป็นชุดแต่งที่ Horacio Pagani offer ให้กับลูกค้าทุกคนนะครับว่าต้องการจะเอา Huayra ตัว Coupe เนี่ยมาอัปเกรดจัดได้นะฮะก็เอาส่งชุด Tempesta Package มาแล้วก็อัปเกรดทั่วคันเลย แล้วดูนะครับนี่คือ rear diffuser บอกเลยโอ้โหอลังการสุดๆ จริงๆนะฮะ ทำโดยคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับ งาน Pagani นี่คือละเอียดจริงๆนะครับ แต่ด้านหลังในกรณีที่คุณไม่รู้นะฮะว่านี่คือรถรุ่นอะไรชัดเจนครับ เขียน Huayra ตรงนี้ทุกคนรู้แน่นอน นี่คือสุดยอดไฮเปอร์คาร์ระดับโลกนะฮะที่เอามาต่อกรกับระดับพวก Koenigsegg เป็นคู่แข่งของ Koenigsegg เลยนะฮะ ถึงแม้ power จะแรงสู้ไม่ได้แต่ความสวยผมว่ามีกินขาดนะฮะ ที่น่าสนใจมากๆอีกจุดก็คือว่าตัวนี้ครับ ท่อนี้ได้รับการอัปเกรดแล้วเป็น Titanium Exhaust นะฮะ ซึ่งก็คือชุดแต่งทาง Tempesta นั่นเอง ปกติทาง Pagani Huayra Coupe ตัวธรรมดาเนี่ยท่อจะไม่ใช่อย่างนี้ วิธีการดูนะครับว่าเป็น Titanium Exhaust หรือเปล่าดูหรือวิธีการดูว่านี่คือชุดแต่ง Tempesta อีกจุดนะฮะก็คือท่อตรงนี้เนี่ยมันจะโป่งออกมาเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ท่อมันจะโป่งวืบเว้าออกมานะฮะอันนี้คือรู้เลยว่านี่คือไม่ใช่ท่อธรรมดานะครับเพราะถ้าท่อธรรมดาเนี่ยมันจะตรงมาอย่างนี้ แล้วก็งุ้มลงนะฮะจะงุ้มลงอย่างนี้ปุ๊บงุ้มลง แต่อันนี้จะโป่งออกมาจะแหวกออกมานะฮะในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนี่ก็จะเป็น Active Aero แล้วก็เป็น Carbon Fiber เป็น Naked Carbon เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงอัตโนมัติเลย ซึ่งตัวรถมีการคำนวณทุกอย่างเพื่อทำให้ maximize downforce ในกรณีที่ลง track อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ แล้วก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของ Pagani Zonda เนี่ยจริงๆ ไฟหลังเนี่ยใช้ไฟเดียวกับไฟของ Lamborghini Diablo แต่พอมาเป็นคันนี้เป็นไฟที่ดีไซน์ in house เลยนะฮะคือดีไซน์เองไม่ได้ใช้ part ร่วมกับบริษัทอื่นเลยนะบอกได้เลยว่าคันนี้ดูอลังการสวยมากๆจริงๆนะครับดีไซน์เขาทุกส่วนคือ เรียกว่าต้องอลังการที่สุดต้องมีdetail ที่แบบสุดยอด ขนาดไฟหลังยังสวยขนาดนี้นะครับ และดูทุกส่วนนะครับมาดูภาพรวมกันครับ ทั้งคันนี่คือด้านหลังนี่ยาวมากเลยนะ เครื่อง 6.0 ลิตรนะครับ V12 Twin Turbo โอ้โห บอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งในรถที่ดีไซน์สวยที่สุดในโลกแน่นอน แล้วได้รับการยกย่องจากทั่วโลกเลยนะฮะ โอเค หลังจากที่ผมพูดถึง Pagani Huayra ครบแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว Huayra Coupe คราวนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังผมตรงนั้นนะฮะ นั่นคือ Huayra BC เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คราวนี้ถัดจากเจ้า Pagani Huayra ตัว Coupe แล้วก็ใส่ Tempesta Package จัดเต็มเลยนะ มาดูกันนะครับ ตัวที่เป็นอัปเกรดและสุดตัวท็อปเลยนะ คือคันนี้ครับ Pagani Huayra BC นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว BC Coupe นะฮะ ซึ่งออกมาหลังจาก Pagani Huayra Roadster นะครับ ตัวแรกที่ออกมาก็คือตัวนี้ฮะ ก็คือ Huayra Coupe พอ Coupe เสร็จก็มาเป็น Huayra Roadster ซึ่ง Huayra Roadster เนี่ยจะเปิดประตูแบบธรรมดา ก็คือเหมือนประตูรถบ้านเลย และก็หลังจากนั้นก็ออกมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็คือ Huayra BC ซึ่งเป็นตัวอัปเกรดมาเลยนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เล่าให้ฟังว่าลูกค้าคนแรกของบริษัท Pagani เนี่ยซื้อตัว C12S ไปจาก Horacio Pagani เป็นเพื่อนกันเลยนะ เป็นเพื่อนสนิทกันเลย ชื่อว่าเบนนี่ไคโอล่านะครับ ซึ่งตัวย่อภาษาอังกฤษ 2 ตัวนี้ก็คือ BC นั่นเองครับเบนนี่แล้วก็ไคโอล่าคุณเบนนี่ไคโอล่าซื้อรถไป Horacio Pagani ก็ตั้งใจเอาชื่อของเบนนี่เนี่ยมาตั้งชื่อ Pagani Huayra ตัวท็อปเลย ซึ่งก็คือ Pagani Huayra BC นั่นเองนะครับ คันนี้มีการผลิตเพียงแค่ 20 คันทั่วโลกเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งผมกับภาพ PB Supercar เคยเห็นทั้ง Huayra ตัว Coupe แล้วก็ Huayra BC ใน America เนี่ยน่าจะรวมๆกันก็มีประมาณสักอาจจะเหยียบ 30 คันได้นะฮะ ซึ่งตอนนั้นก็ไปเห็นที่ Monterey Car Week แล้วก็ไปดูคลิปกันได้นะ มีหลายคลิปมากๆเลยที่ภาพ PB Supercar ผมถ่ายกันมาจาก Monterey Car Week นะครับ คราวนี้มาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับว่าดีไซน์คันนี้ต่างกับ ตัว Huayra ต่อให้ใส่ Tempesta Package แล้วก็ยังไม่ล้ำเท่าคันนี้นะครับ คันนี้นี่ดูด้านหน้าเลยนะฮะ ตรงลิ้นหน้าทั้งหมดนี่มีเขียนชัดเจนนะครับว่านี่คือ Huayra BC นะครับ และทำโดยคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับ เรียกว่าสุดมากๆเลยนะครับ แล้วที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมีไฟ LED ไฟตัดหมอกตรงนี้นะฮะ ซึ่งตัว Huayra ธรรมดานะฮะ Huayra Coupe หรือ Roadster เนี่ยจะไม่มีในส่วนนี้นะฮะ เรียกว่าอันนี้คือหล่อจริงๆนะครับ เป็นจุดที่สังเกตง่ายๆ ที่จะแยกระหว่างตัว Huayra BC กับ Huayra ธรรมดานะฮะ ความพิเศษของคันนี้ยิ่งกว่าตัว Huayra Coupe คันนั้นอีกนะครับ ก็คือว่า body ทั้งคันของคันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบ naked carbon fiber ก็คือคาร์บอนไฟเบอร์เปลือยหมดเลยนะครับ ทุกจุดของคันนี้ไม่มีตรงไหนที่ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ครับ ตรง body ใช่ ตรงกรอบครอบไฟก็ใช่นะฮะ นี่ชัดเจนนะครับคาร์บอนหมดเลย ตรง flap ด้านหน้านี่ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ตรงนี้คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ และแถบตรงกลางนี่ก็มีการพาดสี อันนี้ก็จะสามารถสเปคได้นะครับ เป็นสเปคของเราคนเดียวในโลกนะฮะ ก็เลือกเป็นสีแดงตัดกับสีน้ำเงินสวยมากจริงๆนะครับ เรียกว่าคันนี้นี่คือดีไซน์นี่คือล้ำมากๆ ล้ำสุดๆเลยนะฮะ อลังการจนผมแบบผมอึ้งเลยนะครับ และตรงนี้ก็มาดูกระจกด้านข้างนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์อีกเช่นกันนะฮะ และด้านข้างมีนิดๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายธงชาติอิตาเลียน ซึ่งก็คือเขาเรียก tricolore นั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว สีขาว แล้วก็สีแดงนะฮะ กระจกก็ได้รับ inspiration จาก ดวงตาของหญิงสาวนั่นเอง ซึ่งอันนี้โฮราชิโอ Pagani พูดเองเลยนะครับ นี่มาดูกันนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าคันนี้อลังการมาก ก้านกระจกนี่คือบางแบบสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Air Roof นะครับ ซึ่งช่วยในการที่จะทำให้รถมีแรงกดมากขึ้นนะครับ ซึ่งไม่งั้นรถบินแน่นอนฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย แล้วก็ในกรณีที่เราต้องการจะเป็นโหมด Transformer ซึ่งก็คือต้องการจะเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะฮะ ก็ต้อง unlock แล้วก็ต้องปลดตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็ตรงนี้จะเป็นหนังแท้เลยนะครับ ก็เหมือนกึ่งๆ เหมือนพวกกระเป๋าเงี้ย เวลาเราปลดเราก็ดึงออกมานะฮะ นี่ก็คือหนังแท้หุ้มไว้ตรงนี้เลย แล้วก็คันนี้สเปคสวยมากเลยครับ ผมเจอ Huayra BC มาน่าจะประมาณ 5-6 คันนะฮะ ซึ่งดูแล้วก็ หลายๆ คันไม่มีคันไหนสเปคสวยเท่าคันนี้เลย เพราะคันนี้มีแถบตรงนี้accent สีแดงพาดรอบคันเลยนะจากหน้ารถนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะ ฝากระโปรงหน้าลากยาวมานะครับ จนผ่านตัวรถตรงประตูนะฮะไม่พอนะครับ ก็ลากไปจนถึงข้างหลังเลยนะฮะ สวยงามอลังการจริงๆครับ คันนี้จะได้รับการอัปเกรดนะครับ ใช้เครื่อง V12 Twin Turbo จากทาง Mercedes AMG นั่นเอง คือทาง Pagani เนี่ยจะใช้เครื่องของ AMG เสมอ ซึ่งบริษัท AMG ทาง Mercedes เนี่ยก็ทำเครื่องให้กับบริษัทอื่น แค่บริษัทเดียวในโลกก็คือ Pagani นั่นเองนะครับ คันนี้แรงม้าถ้าเทียบกับตัวนั้น ตัวนั้นจะแรงม้าอยู่ที่ 720 horsepower คันนี้จะสูงถึง 750 horsepower เลยนะฮะ 750 horsepower แล้วจริงๆ มีตัวที่สูงกว่านี้ก็คือ Huayra BC Roadster ถ้า Huayra BC Roadster นะ เครื่องจะจบอยู่ที่ 800 แรงม้าเลยนะฮะ แต่ 750 แรงม้าผมว่าก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะให้ดูห้องเครื่องเล็กน้อยนะครับ Pagani จะให้ดูห้องเครื่องไม่ถึงกับเยอะมากนะฮะ เขาจะเน้นโชว์งานฝีมือทางด้านคาร์บอนไฟเบอร์มากกว่า จะสังเกตเห็นเลยนะฮะ ขนาดตรงนี้เป็นคนละ piece กัน ลายคาร์บอนไฟเบอร์นี่ต่อกันแบบ perfect มากๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นงานฝีมือที่ Pagani ได้บอกไว้เลยนะครับ ว่าเขาทำตรงนี้ด้วยความตั้งใจจริงๆ สารใยคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้ เป็นลายที่ละเอียดมาก ซึ่งถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นอย่างเช่น Lamborghini Ferrari เนี่ยลายเขาจะไม่ละเอียดขนาดนี้นะครับ นี่คือเส้นแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ซึ่ง Horacio Pagani เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องคาร์บอนไฟเบอร์เพราะเขาเคยทำงานกับ Lamborghini มาก่อน ดีไซน์เรื่อง Countach นะฮะ ซึ่งตอนนั้น Horacio ก็พูดบอกว่าอยากเอาคาร์บอนไฟเบอร์มาใส่ใน Lambo แต่ทาง Lambo ไม่เชื่อนะครับ ซึ่งโอเค Horacio ก็พอมาตั้งบริษัทตัวเองก็จัดเต็มเอาคาร์บอนไฟเบอร์มาทำรถทั้งคันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Air Intake นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นลายหกเหลี่ยมสวยงามมากๆนะฮะ Air Intake ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ แต่มองเห็นด้านในไหมฮะ ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์อีกเช่นกัน แต่อันนั้นจะเป็น matte คาร์บอนไฟเบอร์สีดำนะฮะ แล้วก็ลองดูกันนะครับ ตรงนี้ก็ที่เปิดก็ต้องเปิดตรงนี้นะฮะ เห็นคันไหมฮะ เล็กๆ ตรงนี้นั่นแหละครับ วิธีการเปิดประตูของคันนี้ ซึ่งแน่นอนประตูของคันนี้นะฮะก็จะเป็นประตูที่เรียกว่า gull wing door นั่นเองก็จะเปิดลอยขึ้นมาเลยนะฮะต่อไปเรามาดูภายในกันเล็กน้อยนะฮะก็คันนี้โอ้โหดีไซน์ตกแต่งเรียกว่าสวยกว่าตัว Huayra Coupe อีกด้วยซ้ำนะฮะข้างในนี่เป็นตัวเบาะนี่จะเป็น Alcantara ตัดกับหนังแท้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินตัดสีแดงนะครับก็คือคล้ายๆกับสเปครถด้านนอกให้มัน match กันเลยนะครับเจ้าของคันนี้ได้สเปครถได้อย่าง perfect มากๆพวงมาลัยนี่ก็จะหุ้มหนังและเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเหมือนกับที่ผมพูดก่อนหน้านี้แล้วก็แน่นอนว่า ตรงหน้าปัดจะเป็นทำด้วย Patek Philippe แบรนด์นาฬิกาชื่อดังระดับโลกเลยนะฮะเรียกว่ามูลค่ารถที่สูงมากๆเนี่ยนอกจากคุณภาพเครื่องยนต์แล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะครับก็ยังเรื่องของ material เช่นกันนะฮะเดินมาดูกันต่อนะฮะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยถ้าเทียบกันชัดเจนเลยนะครับตัวนั้นจะเป็น Huayra Coupe อันนี้คือ Huayra BC อีกจุดที่สังเกตง่ายๆมากก็คือ wing หลังนั่นเอง อันนี้จะเป็น fixed wing เลยนะฮะจะเป็น wing ที่ใหญ่มหาศาลมากๆเลยนะครับแต่คันนู้นจะไม่มี wing นะฮะซึ่งถ้าเรามาดูใกล้ๆเนี่ย ไม่มีส่วนไหนของรถคันนี้ที่ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ผมกล้าพูดเลยฮะเพราะดูนี่ wing หลังก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับที่คุมเครื่องด้านหลังนะฮะก็คาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย เรียกว่าทุกจุดจริงๆ รอบไฟตรงนี้คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ และนี่ฮะที่จุดเด่นมากๆคือ rear diffuser ซึ่งเพื่อนๆดูนะฮะนี่คือ Huayra BC rear diffuser เนี่ยจะมีความถี่มากกว่ามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ซี่ อันนู้นนะฮะจะมี 1 2 3 4 5 6 ซี่ ซึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สังเกตได้ชัดมากเลยถ้าเพื่อนๆจะดูนะครับว่าเฮ้ยนี่คือ Huayra BC หรือ Huayra Coupe นี่ครับก็คือ Huayra BC ซี่ของ rear diffuser จะถี่กว่านะฮะ แน่นอนคันนี้ก็มาพร้อมกับออปชั่นเต็มครับ เป็นท่อ Titanium Exhaust นะฮะ และมีการเขียน BC ตรงนี้กำกับไว้ว่านี่คือ Pagani Huayra BC ไม่ใช่ Pagani Huayra ตัวธรรมดาครับผม และถ้าหลายๆคนยังงงอีกนะว่านี่คันนี้ใช่ Pagani Huayra BC หรือเปล่า ดูตรงนี้ได้ฮะ ตรงนี้ก็เขียนติดแบชชัดเจนว่า Pagani Huayra BC ซึ่งหลายๆคนบางคนเนี่ยสเปครถแบบเป็น one off เนี่ยอย่างเช่นคริสสิงเนี่ยก็ใช้ชื่อ Pagani Huayra BC Macchina Volante ตรงนั้นก็จะมีติดคำว่า MV เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะทางด้านหลังเนี่ย นั่นก็คือเป็นการบ่งบอกว่ารถของคุณเป็นรถ one off แต่เอาจริง Pagani Huayra ทุกคันก็คือ one off นั่นแหละครับ เพราะว่าคุณสามารถสเปคเป็นของตัวเองได้หมดเลยนะฮะแต่การที่จะใส่ชื่อของคุณไว้อย่างเช่น Pagani Huayra BC Macchina Volante แปลว่าคนในโลกนี้ไม่สามารถก๊อปสเปคคุณได้นะฮะ เรียกว่าสุดจริงๆครับ แต่ถ้าคุณไม่ใส่ชื่อของตัวเองไว้เป็นรุ่นพิเศษเนี่ยก็แปลว่าคนอื่นก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะก๊อปสเปคเราได้ แต่ถ้าใส่ชื่อไปเลย คราวนี้ไม่มีคนในโลกนี้ที่จะสามารถใช้สเปคเดียวกับคุณได้ครับ แล้วมาดูอีกนะครับ ตรงด้านข้างนี่ก็มีอีกจุดหนึ่งนะที่บ่งบอกชัดเจนว่านี่คือ Huayra BC นะครับ ด้านข้างเขียน BC ชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็แฝงด้วยโลโก้ Pagani อีกเช่นกันนะฮะ ล้ออันนี้ก็จะเป็น center lock แน่นอน พวก hypercar นี่ center lock ทุกคันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เขียน Huayra BC เช่นกันนะฮะ และตรงเบรกคาลิปเปอร์นี่ก็มีการเรียกว่าสเปคคือคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะสีอะไรก็อันนี้แล้วแต่คุณเลย แล้วก็คาร์บอนเซรามิกเบรกรอบคันเลยนะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตคนขับ และผู้โดยสารอย่างถึงที่สุดนะฮะ บอกได้เลยว่าคันนี้ดีไซน์นี่คือล้ำมากๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ โหวตเลยนะฮะ ให้เลือกระหว่าง Pagani Huayra ตัว Coupe นะฮะ Tempesta Package รอบคันจัดเต็มตรง front bumper front diffuser อะไรพวกนี้จัดเต็มมาก จัดเต็มรอบคันกับคันนั้น Pagani Huayra BC ที่มีการผลิตเพียงแค่ 20 คันทั่วโลกแล้วสเปคจัดเต็มแบบนี้ เพื่อนๆเลือกคันไหนนะฮะ คอมเมนต์ข้างล่างกันเยอะๆเลย เป็นผมเนี่ยผมบอกเลยผมเลือกคันนั้นแน่นอนฮะ Pagani Huayra BC บอกเลยว่าดีไซน์เขาสุดจริงๆครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ PB Supercar นะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทาง Pagani Tokyo มากๆเลยที่ให้เราได้ถ่ายทำคลิปนี้กันอย่างเต็มที่เลยนะ พาเพื่อนๆไปดูทุกจุดเลยนะฮะว่า Pagani Huayra BC กับ Pagani Huayra Coupe เนี่ยจอดคู่กันแล้วสวยอลังการขนาดไหนนะครับบอกเลยว่าที่สุดจริงๆครับ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe PB Supercar แล้ว ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมรีวิวคันไหน supercar คันไหนต่อไปนะฮะ คอมเมนต์ข้างล่างเยอะๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ